ราคาเท่าไหร่แจ็ค ราคาเท่าไหร่ ราคาเบาๆ สบายกระเป๋าค่ะ ราคาเบาๆ สบายกระเป๋า สอบถามแจ็คได้ KRT 140 จ้า KRT 140 คันนี้ราคาเท่าไหร่นะน้องออม 85,000 ดันดินหน้าผานหลัง 85,000 โอ้ KRT สามชิ้น 99,000 จ้า ถ้า KRT 140 สามชิ้นขายในราคา 99,000 จ้า ผู้ใดสนใจเบิ่งสอบถามได้ที่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษจ้า สามชิ้นดันดินหน้าผานหลังคือ 99,000 จ้า ถ้าสองชิ้นกะดันดินหน้าผานหลังกะอยู่ 85,000 จ้า ใครสนใจติดต่อ 093-229-4370 ค่ะ บ่มักกะบ่เป็นหยัง มาลองขับเบิ่งได้เด้อจ้า อยู่หน้าร้าน 3A อะไหล่ค่ะ หรือว่าร้านประกิตแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษจ้า ฝาก KRT ไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สนใจติดต่อมาได้เลยเด้อค่ะ อยู่ที่ 093-229-4370 จ้า ราคาดีๆ สบายกระเป๋า